ดวงชะตาของคนเกิดวันจันทร์ทั้ง 12 ลัคนาราศีและ 12 ราศี แต่ละช่วงอายุดีหรือร้ายอย่างไร ไปชมกันนะครับ สวัสดีครับผมหมอเอกสิบดาว ช่องพี่หมอจะแนะนำการดูดวงโหราศาสตร์ในระบบ10ลัคนา ซึ่งจะแตกต่างจากดวงราศีจักรทั่วไป รวมถึงการแก้ไขดวงชะตาด้วยหลักวิชาที่ได้รับการถ่ายทอดและเคล็ดลับการเสริมดวง ถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืมนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ การพยากรณ์ดวงชะตาโดยทั่วไปนะครับ เราจะใช้อายุโหรหรือที่เรียกว่าอายุย่างนะครับ เช่น ถ้าเราเกิดพ.ศ. 2520 นะครับ และปีปัจจุบันปี 2564 อายุจริงเราคือ 44 ปี อายุย่างต้องบวกไปอีก 1 ปีนะครับ คืออายุ 45 ปี พอเข้าใจนะครับ เราไปดูภาพใหญ่ตามช่วงอายุกันนะครับ พี่หมอจะเริ่มตั้งแต่ช่วงอายุที่มีลีลาชีวิตแล้วนะครับ ตั้งแต่ 10 ปีถึง 100 ปีนะครับ ตามนี้นะ ช่วงอายุย่าง 10 ปี 19 ปี 28 ปี 37 ปี 46 ปี 55 ปี 64 ปี 73 ปี 82 ปี และ 91 ปีนะครับ เป็นช่วงที่ดีนะครับ เกี่ยวกับความรัก จะไม่ค่อยมีปัญหากันในช่วงนี้นะครับ เรื่องเครียดๆเบาลงไปบ้างนะครับ เรื่องร้ายต้องระวังผู้ใหญ่ให้โทษนะครับ หรือคนสูงอายุกว่านะครับ สร้างปัญหาให้เนาะ จะเกิดปัญหาค่อนข้างรุนแรงนะครับ เลี่ยงได้ให้เลี่ยงนะ อย่าปะทะในช่วงอายุย่างนี้นะครับ ช่วงอายุย่างต่อมานะครับ ช่วงอายุย่าง 11 ปี 20 ปี 29 ปี 38 ปี 47 ปี 56 ปี 65 ปี 74 ปี 83 ปี และ 92 ปีนะครับ ช่วงอายุย่างนี้เป็นช่วงที่การงานค้าขายดี จะขยายงานเปลี่ยนงานทำได้ดีครับ แต่ต้องระวังคนใกล้ชิดคนในบ้าน ลูกน้องสร้างปัญหาให้นะครับ จะนำความเดือดร้อนมาให้ ลองดูดีๆ แล้วก็ระวังกันให้มากๆนะครับ ในช่วงอายุย่างนี้เนาะ ในช่วงต่อมานะครับ ช่วงอายุย่าง 12 ปี 21 ปี 30 ปี 39 ปี 48 ปี 57 ปี 66 ปี 75 ปี 84 ปี และ 93 ปีนะครับ จะเป็นช่วงที่ได้เริ่มลงทุนสิ่งใหม่ๆนะครับ และได้ผลกลับมาดีมาก และมีโชคแบบฟลุกๆเข้ามาบ่อยๆนะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะครับในช่วงอายุย่างนี้คือเรื่องการเดินทางนะครับ ด้วยยานพาหนะต่างๆนะครับ อาจจะเกิดเหตุร้ายและให้ระวังอุบัติเหตุนะครับ จะเกิดช่วงไหนต้องเช็คที่ดวงกำเนิดอีกครั้งนะครับ จะได้รายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับ ช่วงอายุย่างต่อมาเป็นช่วงอายุย่าง 13 ปี 22 ปี 31 ปี 40 ปี 49 ปี 58 ปี 67 ปี 76 ปี 85 ปี และ 94 ปีนะครับ เป็นช่วงอายุที่จะสมหวังในเรื่องความรัก การเงินกลับมามีสภาพคล่องดีนะครับ สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องค้ำประกันนะครับ จะให้โทษในอนาคตนะ ให้เลี่ยงการรับรองเซ็นสัญญาหรือเซ็นค้ำประกันทั้งหมดในช่วงอายุย่างนี้นะครับ ช่วงอายุย่างต่อมานะครับ เป็นช่วงอายุย่าง 14 ปี 23 ปี 32 ปี 41 ปี 50 ปี 59 ปี 68 ปี 77 ปี 86 ปี และ 95 ปีนะครับ ในช่วงอายุย่างนี้คู่ครองคนรักดี ใครมีบุตรมีลูกภรรยาสามีนะครับ ดีมากๆในช่วงนี้นะครับ รวมถึงคนในบ้านด้วยนะ และจะได้พบกับกัลยาณมิตรที่ดีเช่นกันนะครับ ในช่วงนี้ ส่วนเรื่องร้ายเนี่ยจะไม่รุนแรงมากนะครับ จะร้ายอย่างเดียวคือโชคลาภจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เสี่ยงโชคไม่ค่อยเห็นผลนะครับ ช่วงอายุย่างต่อมาช่วงอายุย่าง 15 ปี 24 ปี 33 ปี 42 ปี 51 ปี 60 ปี 69 ปี 78 ปี 87 ปี และ 96 ปีนะครับ อายุย่างช่วงนี้ความสำเร็จสมหวังยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ และผู้ใหญ่ให้โทษด้วย มีปัญหาติดขัดเรื่องงานและการเงินเข้ามานะครับ แต่ยังประคองไปได้นะครับ เรื่องดีคือสุขภาพที่เคยเจ็บป่วยนะครับ เป็นหายหายก็จะหายดีขึ้นนะฮะ ส่วนใครที่ป่วยหนักนะครับ จะทุเลาลงมากๆ จนหายขาดไปเลยนะครับ ช่วงอายุย่าง 16 ปี 25 ปี 34 ปี 43 ปี 52 ปี 61 ปี 70 ปี 79 ปี 88 ปี และ 97 ปีนะครับ ช่วงนี้ต้องระวังมากๆนะครับ เป็นช่วงที่มีเคราะห์นะ ใช้ชีวิตต้องระวังนะครับ อย่าประมาททุกเรื่องนะครับ การเงินการงานความรักนะครับ ต้องประคองให้ผ่านช่วงอายุย่างปีนี้ไปให้ได้นะครับ และทุกอย่างจะเบาลงพ้นเคราะห์นะครับ ช่วงนี้หมั่นทำบุญบ่อยๆนะครับ เคราะห์ร้ายจะเบาบางลงได้บ้างนะครับ ช่วงอายุย่างต่อมาช่วงอายุย่าง 17 ปี 26 ปี 35 ปี 44 ปี 53 ปี 62 ปี 71 ปี 80 ปี 89 ปี และ 98 ปีนะครับ ในช่วงนี้ปัญหาเรื่องการเงินมีปัญหาเข้ามาต่อเนื่องนะครับ ควรจะวางแผนการเงินไว้ล่วงหน้านะครับ จะแก้ปัญหาได้ดี และจะพอมีทางแก้ไขผ่านไปได้ในช่วงอายุย่างปีนี้นะครับ ช่วงอายุย่างต่อมานะครับ ช่วงอายุย่าง 18 ปี 27 ปี 36 ปี 45 ปี 54 ปี 63 ปี 72 ปี 81 ปี 90 ปี และ 99 ปีนะครับ ช่วงนี้จะเป็นปัญหาเก่าเข้ามาให้แก้ไขต่อนะครับ เรื่องความเครียดเกี่ยวกับการงานการเงินยังคงติดขัด แต่ดีที่ยังพอมีคนช่วยเหลือให้ผ่านไปได้นะครับ สรุปแล้วจะเห็นว่าคนเกิดวันจันทร์ทั้ง 12 ลัคนาราศีและ 12 ราศีทุกช่วงอายุจะมีทั้งดีและร้าย สิ่งที่ดีคือก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงอายุที่เกิดเคราะห์และเรื่องร้าย จะทำให้เราได้ระวังตัวและใช้ชีวิตที่ไม่ประมาทนะครับ และส่งผลดีมากๆในช่วงที่อายุเข้าสู่ช่วงที่ดีและวางแผนให้เป้าหมายชีวิตสำเร็จได้ง่ายขึ้น ถ้าใครสนใจที่จะตรวจสอบดวงชะตาอย่างละเอียดในปีนั้นนะครับ พี่หมอจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ จะทำให้รู้และลงลึกถึงรายละเอียดช่วงเวลาดีและร้ายในเดือนนั้นๆนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยนะครับ พี่หมอจะนำสาระดีๆแบบนี้มาฝากให้เรื่อยๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าคนเกิดวันอังคารนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ